นี่ครับ ก่อนไปดักหนูครับสามสี่โมงเย็นแล้วไม่รู้ว่าเขาดักกันตอนไหนครับมาดักกุ้งครับ จากถามในกลุ่ม อ่าที่พี่ๆเพื่อนๆได้แนะนำมาครับนี่ครับมีทั้งหมดสามหลังครับอีกสองหลังมันพังยังไม่ได้ซ่อมครับ มุ้งครับเป็นมุ้งหกหกรูครับ อันแรกครับตรงนี้ เออเป็นข้าวข้าวเหนียวจี้ครับผสมน้ำปลาร้า อันที่สองอยู่ตรงนู้นครับ เป็นอาหารปลาดุกผสมลำครับ อันที่สามอยู่ตรงนู้นครับ อาหารปลาดุกผสมกาแฟครับโอ้โหสูตรเด็ดๆทั้งนั้นไม่รู้ว่าจะเข้าอันไหนก่อนครับแต่ที่แน่ๆ อาหารปลาดุกสองหลังที่ผสมลำกับผสมลำกับผสมกาแฟครับปลาน้อยเริ่มตอดแล้วครับ น่าจะมีกลิ่นมันลอยขึ้นมาครับ อันนี้ก็เริ่มมีอาการหน่อยๆแล้วครับมี ลูกกงลูกปลา ลูกปลากระซิวครับลูกปลาซิวปลาขาวเริ่มมาตอบหน่อยๆครับแต่อันนู้นตอมก่อนครับ สามหลังครับ อันไหนจะเข้าเดียวกันเป็นการทดลองมาในตัวครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักในการหาอยู่หากินได้ บอกมาครับผมก็ลองดู สามหลังรู้เรื่องครับพรุ่งนี้เช้ารายงานผล สวัสดียามเช้าๆครับเช้านี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะนะผู้ที่เข้ามารับชมมา ยามมุ้งดักกุ้งครับเหยื่อสามสูตรครับสามหลัง ผลจะเป็นยังไง ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยนะครับอย่าลืม รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง ช่วยคนละซับคนละไลค์คนละแชร์ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ นี่ครับหลังแรกตรงนี้เป็นข้าวเหนียวจี่น้ำปลาร้าครับ อันนู้นเป็น อาหารปลาดุกลำครับ อันนู้นเป็นอาหารปลาดุกกาแฟ กุ้งมีแน่ครับตอนไป หาปลาข้างล่างโอ้โหกัดขาเต็มเลยครับ มีแต่กุ้งเต็มหมด ผลจะเป็นไงครับไป หมายเป็นเวิ้งท้ายฝายครับเนี่ยเขาสูบน้ำเหนือฝายก็จะแห้งแล้วครับ มันเป็นแอ่งลอยน้ำกระแทกครับมันเลยเป็นแอ่งน้ำลึกตรงนั้นก็จะขาดแล้วครับเหลือลินๆตรงนั้นหน่อยเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะได้จะโดนหรือเปล่า ดักเมื่อวานตอนบ่ายๆครับนี่เช้าเช้าเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ หวังว่าจะโดนครับ มาหากุ้งฝอยโดยเฉพาะ เฮ้ยมีงูเอ้ยไม่ใช่ปลากระทิงโอ้ยผมนึกว่างูตกใจ <laughs> ปูปลากระทิงครับเอาปูมาเอากุ้ง เอากุ้งหอยปูปลา โอ้มีลูกปลากระทิงครับ อุ้ยลูกปลากระทิงสองตัวเลย แหมกุ้งตัวสวยอยู่ครับ อันนี้เป็น ข้าวจี น้ำปลาร้าได้ลูกปลากระทิงสองตัว เดี๋ยวไปปล่อยสาอุ้ยสามตัวเลยครับ โอ้กุ้งมีแต่ตัวสวยๆครับอันนี้ประมาณ ไม่น่าถึงขีดครับกุ้งแต่ตัวสวยครับ เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเก็บทีเดียวเดี๋ยวไปดูบนบกครับ แหมไม่ได้เอากระแป๋งมาใส่ครับจะได้ดักทิ้งไว้ เดี๋ยวดักไว้ก่อนครับ ดูหลังต่อไป แหมข้าวจี่น้ำปลาร้าเข้าท่าอยู่ครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ หลังต่อไปครับ อาหารปลาดุก รำ เป็นยังไงไม่รู้นะ มันต้องเข้ามั่งแหละครับแต่ว่าอยู่ที่ว่ามากหรือน้อยแต่กุ้งเยอะแน่ครับ แหมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนาทอดกับ พาพี่ๆเพื่อนมารับชมครับบรรยากาศบ้านดงครับ บ้านนอก หากินง่ายครับ ปึ๊บอันนี้เป็นอาหารปลาดุกรำครับ รำไม่ได้คงได้คั่วแล้วครับ <laughs> จัดเลยแหละผมอ้าวถุงแตก ถุงแตกงี้ปูเข้าแน่ผมว่า เอ้ย งูด่าง หนึ่งดอกแล้ว เอางูตายไปแล้วครับต้องใส่โดนปูหนีบหัวหรือไง ปูสอง เอามีปลาขาวมาด้วยครับแหมกุ้งไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องเก็บครับย้ายหมาย แต่กุ้งตัวสวยครับ ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่า นี่ครับมีปูสองปลาขาว ลูกปลากดหนึ่ง โอ้ใต้ขาผมนี่เต็มเลยครับ แหงงูดักแหมาไงไม่รู้ เขาเรียกงูดักแหหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวงูออกครับ เดี๋ยวค่อยมาดักใหม่ ย้ายหมายครับเดี๋ยวลองไปย้ายหมายอื่นลองเผื่อจะหมานครับ ได้พอๆกับหลังแรกครับ ไม่ต่างกันมาก ไปหลังสุดท้ายครับ เราค่อยๆเดินครับเดี๋ยวลื่นโทรศัพท์จมน้ำ หาเลยเนี่ยโทรศัพท์จมพึ่งไปถอยมาใหม่ <laughs> สองหลังผ่านไปครับหลังละประมาณไม่ถึงขีดนะประมาณขีดนึงครับเต็มที่ โอ้แต่กุ้งตัวสวยครับตัวใหญ่เลย โอ้ โหเตะหินครับเนี่ยมันเป็นหินที่เขามาทำฝายนะครับโอ้โหหินคมมากเลย โดนหลายแผลแล้วเนี่ย ครับอันนี้เป็น อาหารปลาดุกกาแฟ ปูมาแล้วหนึ่ง โหร้อยขาดด้วยครับนี่ โวเลย กลับไปซ่อมครับ ปูมาแล้ว โหอันนี้เดือดครับ โอ้ อาหารปลาดุกกาแฟได้เยอะกว่าเขานิดนึงครับ อาหารปลาดุกกาแฟจะได้เยอะกว่าเขาหน่อยครับโอ้โหแต่กุ้งตัวสวยครับนี่ โอ้ได้ลูกปลากระทิงอีกแล้วครับ แหมแม่มันไปไหนครับ ตัวขนาดนิ้วโป้ครับลูกปลากระทิง โอ้แต่กุ้งตัวสวยครับ แจม เดี๋ยวไปดูผลรวมที่บ้านครับ อันนี้ อาหารปลาดุกกาแฟครับเข้าดีกว่าเขาเลย น่าจะได้เยอะกว่าเขานิดหน่อยครับ แต่ปูแต่ตอนนี้กุ้งเต็มขาผมเลยเนี่ย <laughs> อยู่ในน้ำนะครับ ต่อตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กมันยังไม่เข้าครับน่ากลัวอาหารมันแตกก่อน เดี๋ยวเว้นไว้ไปลองไปหมายอื่นครับเผื่อจะชุมกว่าถ้าไม่มีก็กลับมาหมายเดิมครับ ปลาไม่ค่อยมีแล้วครับ อยู่ท้ายฝาย โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมที่บ้านครับไปเทใส่กระแป๋งกระมัง นี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับ เรามาเทดูเลยครับอันแรกครับ ข้าวเหนียวจีน้ำปลาแดก รู้เรื่อง ย้อนแสงนิดหน่อยขออภัยครับ มีสามสูตรครับจากที่ ใน เอฟ ซี ต่างๆได้แนะนำมาครับพี่ๆเพื่อนๆได้แนะนำมาอันแรกมาแล้วครับ ข้าวจีน้ำปลาแดกอ๋อ น้ำปลาร้าดิบนะครับ นี่ครับตกใจตอนแรกนึกว่างู ลูกปลากระทิงครับ ลูกปลากระทิงกินน้ำปลาร้า มีปูหลงมาหนึ่งตัวโอ้ย งูที่ไหนอะปลากระทิง หัว อืม ปูหนึ่งตัวครับเอาปูไว้เก็บนู่น นี่ครับโอ้เป็นขีดอยู่ครับ เขาท่าอยู่ครับตัวสวยทั้งนั้นเลยครับไม่มีลูกมาเลย อันต่อไปครับ อันต่อไปเป็น อันนี้เป็นอาหารปลาดุกลำครับ อาหารปลาดุกรำพอได้อยู่ได้กินครับ ชีวิตบ้านดงครับ มารับชมแล้วก็ช่วย กดติดตามช่องขอคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เม้นติชมได้ครับ อันนี้เป็นอะรำ อาหารปลาดุกครับ ลำไม่ได้คั่วครับ <laughs> ลำลำดิบๆเลยครับ ลำมันก็จะมีปลาขาวมาปนหน่อยครับเนี่ย มันมากินลำ <laughs> ลูกปลากดก็เข้าครับตัวใหญ่ไม่เหลือแล้วครับ พอได้อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวปูออกก่อนครับปูสองตัวครับอันนี้ นี่ อันนี้รำครับโอ้รำไม่มีปลากระทิงเลยครับลูกปลากระทิงกินน้ำปลาร้า อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายเป็น อาหารปลาดุกกาแฟครับ โอ้อันนี้ได้เรื่องอยู่ครับ ปูก็เข้าครับปูก็กินกาแฟครับ เอาให้หมดกันครับ อันนี้ปูสองตัวครับอันนี้ อันนี้น่าจะขีดสองขีดนะครับ เอาปูออกก่อนครับปลากระทิงลงมาหนึ่งตัวครับแหมไม่มีตัวใหญ่ครับ พอต้มยำเลย นี่ครับ ผลงานเช้านี้ อ่ากับ ลำผลสรุปนะครับ ไอ้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้ำข้าวเหนียวน้ำปลาร้านี่ครับ ข้าวเหนียวจี่ไฟน้ำปลาร้า อันนี้ อาหารปลาดุกลำครับเข้าพอๆกันครับ แต่อาหารปลาดุกลำจะมีปลาขาว ปลาขาวปนมาด้วยครับ อันนี้ปลาขาวไม่เข้าเลยครับ นี่ครับ อาจจะได้พอๆกัน อันนี้จะเยอะนิดหน่อยครับ อาจจะเป็นเฉพาะที่ตั้งนะครับ ที่เราวางว่าตรงไหนมันชุมมันเข้าอันไหนก่อนครับ นี่ครับ อันนี้เยอะสุดครับ แต่ก็ไม่ไม่เสมอไปครับ อาจจะเป็นที่เราวางเลยครับ จุดที่เราวาง แต่ที่ผมวางวันนี้ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ ได้มากกว่าเขาหน่อยนะหน่อยนึงครับ ขออภัยย้อนแสงครับ <laughs> แดดยามเช้าเลยครับ นี่ครับสามหลังน่าจะได้อยู่ครับ เกือบครึ่งโล พอได้อยู่ได้กินครับ ชีวิตบ้านดง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกเม้นทุกซับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามครับ ทุกวิว เพียงแค่ท่านเข้ามารับชมอ่า ชมคลิปในช่องของผม แล้วก็ดูโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนไปในตัวแล้วครับ ใครออกขอให้มันมันครับ แหมกุ้งตัวสวยทั้งนั้นเลยครับ มันมันมันมาครับ ก้อยก้อยทอดทอด ขอบคุณครับ